สวัสดีครับ YuriStarHunter ครับผมกับเกมที่ท่านรับชมในเวลานี้ก็คือเกม All Star นะครับผม All Star Tower Defense นะครับผม วันนี้เราจะมาสอนลง PVP แบบ toxic นะครับผมทีม toxic นะครับ ก็คือวันนี้เรามีเซต toxic สำหรับวันนี้ครับผม วันนี้เราจะมีโรเจอร์นะครับโรเจอร์เลเวล175ครับผมต้อง175เท่านั้นนะครับ หนวดดำไม่จำเป็นต้องเลเวลเยอะก็ได้นะครับ แต่ผมเอาเลเวลเยอะนะครับ คูลเลอร์นะครับ คูลเลอร์175เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมบอกทีละตัวนะครับโรเจอร์นะครับใส่ออฟไฟนะครับผมใส่ออฟไฟเพื่อ damage แรง 100% นะครับ หนวดดำใส่ออฟของหนวดดำนะครับผมวิธีได้ก็คือลง rate random นะครับผม คูลเลอร์ใส่ ถ้าหนวดดำไม่มีออฟ ของเขาให้ใส่เป็นออฟระยะก็ได้นะครับผม คูลเลอร์นะครับใส่ออฟ red eye ครับผม ก็คือออฟตาแดงนะครับ ใช่เพื่อที่จะลดราคา50เหรียญแล้วก็ ระยะเพิ่ม damage เพิ่มนะครับเพิ่ม 10% ระยะเพิ่ม 10% นะครับบลุกใส่ออฟระเบิดนะครับผมได้ที่ได้ก็คือจากด่านโจโจ้ โลกหนึ่งนะครับผม ทำให้ buff damage แรงขึ้นอีกนะครับผม ก็ขอแนะนำให้เอาเป็นเลเวล100มาครับผม พ่อครัวลัสตี้นะครับผม เลเวล100ขึ้นไปก็โอเคแล้วครับไม่ต้องเป็นต้องเยอะก็ได้ผมกะเอาเยอะเลยแล้วกันให้มันแบบ หิวเยอะเลยนะครับผม แต่ถ้าไม่มี กรณีที่ไม่มีเจ้าตัวนี้ครับผมให้ใส่วิชก็ได้ครับผมแต่ อันนี้ดีกว่าครับผมอันนี้ซื้อมาราคาประมาณ10 บาท20 บาท แต่ถ้าเลเวลตันน่าจะประมาณ30 บาทนะครับผม ใส่ออฟลดเงินนะผมออฟลดเงินนี่ก็คือ ใส่เฉยไม่มีอะไรออฟเหลือ อันนี้สปีดวากอนนะครับเลเวล175ใส่ออฟลดราคาจาก rate ใหม่นะครับผม rate 3นะครับ EX นะครับ เลเวลต้อง175เท่านั้นนะครับห้ามต่ำกว่านี้นะครับผม ไป วันนี้เราจะมาเกลียนคนกันนะครับผม คำว่า PVP ไม่มีคำว่ามิตรภาพนะครับผมมีแต่คำว่าเกลียน <laughs> เอ้ยเดี๋ยวช้าก่อนไม่ทันละ ไม่เป็นไร มาเดี๋ยวเราเข้าเกมเลยครับผม นะมาตอนนี้เราจะมาหาคนกันนะครับผม ตอนนี้ผมก็ลง PVP มาสักพักใหญ่ครับผม ผมก็ยศเงินละ ยศ silver ครับผม เข้าเกมไปแล้วนะครับ เราจะเข้าไปเกรียนคนกันนะผม ซัน Can I get free win ฮ่าฮ่า Can I get free win ว่ะ ขออย่างนี้เลยเหรอเพื่อน <laughs> นี่แหละเจอคนอย่างนี้ส่วนมาก พอผมสู้จริงๆเขานั่นแหละแม่งจะหัวร้อน เอายังไงดี free win ให้มันไหม ไม่รู้ครับ นอมี S ด้วยเว้ยเฮ้ย S เวล75ว่ะ ถ้าสมมติว่ามีกรณีที่ไม่มีเจ้าตัวโรเจอร์เราก็ใส่ S มาก็ได้นะ ไปสวมโต้พิเศษมา แต่ถ้าไม่มีทั้งสองตัวนี้ก็คือ S กับ โรเจอร์นะครับ ก็อาจจะใส่เป็นบิ๊กมัมก็คือหาซื้อเอาแล้วกันตามตลาด เขามีเมทัลคูลเลอร์ว่ะ ไม่ <laughs> มันไม่ free win ให้ครับ คือเราไม่ free win ให้มัน มันก็เลยออกเกมแม่งไปเลยนะครับ <laughs> เอาอย่างนี้เลยเหรอเพื่อน อ่ะ งั้นกูก็ดันไป เดี๋ยว ถึงมันจะออกเกมแต่ก็ใช่ว่ามันจะชนะให้นะครับ เราต้อง ทำให้มันบ้านแตกนะผม วางโรเจอร์2ตัวก็พอละ ถ้าเป็นโรเจอร์ฝั่งนี้ฝั่งหนวดขาวให้วางตรงนี้นะผม แต่ถ้าสมมติเราอยู่ฝั่งมารินฟอร์ดให้วางตรงแถว นี้นะครับ โรเจอร์วางแถวนี้ ต้นๆนะผมต้นเกมวางไว้แถวนี้นะครับ โอเค มึงไม่ free win ให้มึงอ่ะ <laughs> เอาดิ แตกเรียบร้อยครับ โอ้ ง่ายมากเลย ไหนๆก็ผม ยังหลุดเรื่อยๆแล้วครับหลุดเรื่อยๆแล้วก็ยังไม่มีใคร VP เมื่อกี้ตอนผมเข้าผมลืมบอกเซตบอสเลยครับผม อย่าลืมเซตบอสด้วยนะครับ บอสที่เราจะใช้นะผมก็คือมี ท่านอะไรนะท่านบิลนะครับ ท่านบิลทำหน้าที่อะไร stun และลด HP เหลือ 25 นะครับแต่ว่าท่านบิลเนี่ย เป็นตัว S เป็นตัวพิเศษนะผมเราต้องเลือก อย่างใดอย่างหนึ่งมาแต่ผมเลือกท่านบิลครับผมจริงๆจะเลือกมาเจลแลนกับอันนี้ก็ได้อันนี้ stun กิ่งแต่ว่า ผมเอาท่านบิลดีกว่าครับมันดีกว่านะแล้วก็ เอาตัวนี้มาด้วยครับผมตัวนี้มาจากด่านมาฮีโร่โลกหนึ่งครับผมคือเราต้องฆ่ามันเสร็จแล้วมันจะมีขาย ขายประมาณ 1,500 โกครับผมเราก็ไปซื้อมันมาแล้วมาติดส่วนท่านบิลเนี่ยเราต้องฆ่าท่านบิลจาก rate 1ในโลก2ถึงจะได้ท่านบิลมาแล้วเราเอาท่านบิลเนี่ยมาใส่เลยไม่ต้องซื้อนะครับ ไม่ต้องซื้อใช้แค่2ตัวนี้ก็พอแล้วครับ ไม่ต้องใช้เยอะหรอกเราเน้นมะเร็งครับผมใช่ เข้าไป ว่าใครเจอยศเหลืองนี่น่าจะมีร้องกันบ้างอ่ะ ยศเงิน มาเจอกูมา ยศ silver เนี่ย โอ้ไม่เจอว่ะ คนนี้ก็ได้เนี่ยคนนี้ก็ได้นะ คอมีเฮีย อะไรเนี่ย เรียกผมว่าพร เรียกคนนี้ก็ได้นะ227 277เนี่ยมา โอ้ไม่ว่ะ เหมือนเกมจะไม่เจอยศทองครับผม โอ้โหผมกากจะตายคุณทีมผมกากมากเลยนะ แต่เป็นเล่นเบย หาต่อไป โอเคน่าจะจับคู่ได้ละ <laughs> เจอกันหน่อย ครับ ดูสิผมจะเจอใคร อ๋อ โอเค ทีกางเกงว่ายน้ำโอ้ เจอทีมอย่างนี้ ถ้ากรณีเจอทีมเดียวกันนะผมมีวิธีเคาน์เตอร์ครับก็คือใช้ความอดทนของเราเนี่ยแหละเข้าสู้ครับ ผมเชื่อว่าคนส่วนมากความอดทนจะต่ำนะครับคิดว่านะ ไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่าแต่ผมว่ามีนะ ความอดทนของเกมเมอร์บางคนมันต่ำมากแต่ผมแบบ ผมเป็นผู้ใหญ่แล้วไงแก่แล้ว เอาเพื่อน เพื่อน เพื่อน เพื่อนทำไรอ่ะ เพื่อน เพื่อน วางผิดชีวิตเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนเลยเหรอเพื่อนโอ้ตายแล้ว โอ้ย โอเคดูจาก การเดินของเขาแล้วนะครับ โอ้โหแม่งวางอย่างนี้เลยเว้ย มันดักตีเลย โอเคผมน่าจะพอรู้ดีเทลในการเดินของในพวกมอดนั้นนะครับ คือมันเดินทางนี้มันเดินมาแล้วก็ ซ้ายหรือขวา มันเอาตัวอะไรนะไอตัวแพลนนะผมแพลนที่เป็น6ดาวผมใส่ออฟแน่ๆเลย อาจจะใส่ออฟนะครับ เซเบอร์ภรรยาสุดที่รักของผมนะครับ เลเวล54โอเค เอาบูม่ามาวางมันกะไม่ให้ผมวางแต่เสียใจด้วยนะครับผมไม่ได้ มีจุดวาง มีช่องโหว่นะเราเนี่ย เฮ้ยเราสามารถบั๊กได้นะเนี่ยเราบั๊กได้นะ <laughs> เฮ้ยเราบั๊กได้เราบั๊กได้ นึกออกแล้วกูจะบั๊กตรงไหนดีเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมขอคิดก่อนว่าผมจะบั๊กตรงไหน แต่ไม่ใช่ตอนนี้ เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอกูแน่เดี๋ยวก่อน เฮ้ยคูลเลอร์ผมอัพตันได้เลยนะ <coughs> เงิน 30,000 สามารถอัพคูลเลอร์ได้มาแล้วได้ตันแล้วแหละ อัพตันไปเลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวค่อยเปิด skill ครับผม skill ของคูลเลอร์คือก๊อปร่างครับผมก๊อปร่างแบบเอาไปชนอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าอย่าเพิ่ง ใจเย็น ทำอะไรต้องใจเย็นนะผม ไม่ต้องรีบ ได้แน่นอน มาเริ่มเปิดโหมดมะเร็งได้เลยครับวางไอ้ตรงนี้ตัวฮิวไปเลยนะผมแล้วก็ summon บอสครับผม ไอ้นายก็จะงงว่ามันเลือกกูรถวะ เอางงดิ <laughs> งงดิ มึงงงอะดิ เราก็จะมาเลงมันไปเรื่อยๆครับ ในเมื่อเกมมัน ทำให้เรายื้อ มันพิมพ์ภาษาอะไรของมันวะใครก็ได้ใครอ่านภาษานี้ออกแปลให้ผมหน่อยครับ ส่วนอันนี้ก็ปล่อยไหลผ่านไปเลยครับผมไม่ต้องสนใจมันแล้วครับ กดเป็นจังหวะครับผม อัพตัวไปแล้วก็สแปมบอสไป วงของบล็อกน่าจะกว้างพอที่จะบัฟได้ทั้งแถบนี้เลย ไม่ต้องไปสนใจที่มันพิมพ์ครับผม เราจะเล่นมะเร็งครับผม แต่ถามว่าเล่นมะเร็งไม่ต้องมาเล่นมะเร็งได้ไหมไม่ต้องเล่นก็ได้ครับเราก็แค่ยื้อเกมโดยการใช้ cooler spam ไปเรื่อยๆครับผมสแปมตัว cooler วิ่งไปเรื่อยๆ กดกันเรื่อยๆครับกดเรื่อยๆเลยกดจนกว่ามันจะตายนะครับ กดเรื่อยๆ นับ1 2 3แปม1 2 3แปม1 2 3 4แปม อาจจะ1 2 3แล้วก็แปมก็ได้ อย่าลืมกดท่านบิวนะครับผมกดอันนี้5ครั้ง กดไอ้หน้าเขียว5ครั้งแล้วก็กดท่านบิวนะผม5หรือ4นี่แหละ คนนี้เขาเลเวลน้อยด้วยไงเลเวล85ก็ทำให้เกมไวหน่อยนะครับปกติแล้วถ้าไอ เลเวล100ขึ้นไปเลือดจะเยอะหน่อยนะครับ ส่วนมากเขาจะแตกที่เว็บ40นะผม เรียบร้อย ลาก่อน มันก็ประมาณนี้แหละนะครับ วิธีเล่นมะเร็งของผมนะครับผม ก็คือ สร้าง cooler ให้ตัน โรเจอร์แผงหน้าจะต้องแข็งระดับหนึ่งหนวดดำก็คือสแปมให้มันเต็มถนนไปเลยนะครับผม โอเค จบแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะยาวพอสมควรแล้วครับผมก็นี่แหละนี่คือการเล่นมะเร็งของผมนะผมก็เอาไปใช้กันได้นะครับผมวิธีเล่นมะเร็งนะครับ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe กับ Channel ช่องนี้ด้วยครับผม เจอกันในคลิปหน้าผมจะเป็นคลิปอะไรก็ เดี๋ยวผมจะลงนะผม stream ก็ผมก็จะลงนะผมแต่ รอเวลาแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ครับผม คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ